Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato สัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุ ที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระเกล้า บังคมคุณ สัมพุทธการุณ ญ ภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยู หิติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และเก้ากับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะครอง ให้ล่วงลูปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นกธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อา หุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จภควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโค รสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง
ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ
ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบ ลังก์ ขุนมารสหัสสะพาหุภาหุวิชาวิชิตขลัง ขี่คีริเมขลประทัง คาชาเหียมกระเฮิมหัน แสงเสกสาราวุธประดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนราน รุมพลพหลพยุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปรับพหลพยุหมารมาเลืองมาลายสุน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรมวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พลเดชเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลัน อริเมนมุนินทร